กิ๊กว่ากิ๊ก
ไม่ไหวเหมือนกัน
ไม่ไหวอ่ะ
คือคนอื่นๆอ่ะยังเข้ามาเจอไงแต่ว่าโพสอะเราส่งน้องเราส่งโลกไปต่างประเทศไงมันไม่เหมือนกัน
เอานี่เลย
จอมปลวกไม่อยู่
ไอ้ น้อยพูดอะไรเกี่ยวกับแก๊งสักอย่างน้อง
หรืออยากฝากอะไรไหม
น้อยพูดดีมากครับตบมือ
ยัง
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูดอยู่หรือเปล่า
อ้าวมือ
กินข้าวก่อนละกันจังหวะนี้
มาอยู่ปะ น้อยไม่อยู่เอา ป้ามาแล้วกัน ไอโซโล
โลมือไหมโลอยู่เปล่า
กอดกอดขามี
แล้วกอดครับลูก
อ่ะไอ้น้อยมาแล้ว
ครับพี่
นี่ใส่ในใจก่อน
พูดหน่อยพูดหน่อยพูดอะไรเกี่ยวกับแก๊งหน่อยหรืออยากฝากบอกอะไรแก๊งไหม ตลอดเวลาที่เราจะ ไม่ได้อยู่ตรงนี้
เคพี่
ยังไม่ได้พูดยังไม่ได้พูด
ใช่ค่ะใช่ใช่5 คนเลยวันเนี้ยเยอะมาก ออก5 คน
ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลยังอยู่ใช่ไหมเนี่ยยังไม่ได้แคสใช่ไหม
ยังอยู่ครับยังอยู่
พูดเลยพูดได้เลยพูดได้เลย
ก็ ขอบคุณ แก๊งตี๋หิ้วมากครับขอบคุณทุกคนมาก ที่ ต้อนรับน้อยเป็นอย่างดีเลย รู้สึกอบอุ่นมากครับที่ได้เข้ามาอยู่กับตี๋หิ้ว รู้สึกว่าเอาจริงๆแบบว่ารู้สึกว่าเหมือนอยู่ครอบครัว ครอบครัวใหญ่ซะด้วย คนเป็นพี่เป็นน้อง เป็นครอบครัว ก็ดูแล ข้างในแบบเป็นกันเองเป็นอย่างดีครับ มีอะไรก็ช่วยเหลือกัน ทั้งเรื่องของสตอรี่ เรื่องของงานต่างๆ ก็รู้สึกขอบคุณมากครับที่ ตี๋หิ้ว ลำน้อยเข้ามาแล้วได้เล่น story อะไรอย่างเงี้ยครับ สนุกมากๆเลยครับ
ไม่ต้องห่วงน้อง
ครับ
มึงยังได้เล่นอีกแน่นอน
ครับมีโอกาสก็อยากจะช่วยเต็มที่ ด้านของเรื่องกำลังอะไรเงี้ยครับ ก็แบบว่าถ้าแบบว่าได้เข้ามาฟาร์มอะไรเงี้ยก็จะช่วย support ในเขาเรียกว่าอะไรครับถ้าชื่อเรายังอยู่สล็อต
โอเคน้องได้เลย
ครับผม เต็มที่ครับ
ก็จริงๆก็
ด้วยครับ
นะเดี๋ยว พี่ก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะบอกเองก็คือเฮ้ยเต็มที่เว้ย ข้างนอกคือ เองไปแล้วเองก็เต็มที่เต็มให้ทำให้สุดอะเท่าที่แบบ เราจะทำได้เลยส่วนเรื่องข้างในจริงๆมันเป็นแค่เกมเนาะบางที มันไม่สามารถเอาข้างนอกมาทิ้งไว้กับข้างในได้อย่างที่ทุกคนเข้าใจเลย ก็น้อยก็เต็มที่กับข้างนอกเว้ยส่วนข้างในมีเวลาเมื่อไหร่รู้สึกว่าตัวเองพร้อมเมื่อไหร่ก็ กลับมาที่นี่ยินดีต้อนรับเสมอส่วนเรื่อง story ถ้ามีเดี๋ยวเรียกตัวแค่นั้นครับ มีใครอะไรอยากพูดอะไรกับน้องน้องอีกเปล่า
สู้ๆน้อยข้างนอกอ่ะ
ครับ
เข้ามาเดินเล่นบ่อยๆนะเดี๋ยวมีเลี้ยง
ได้ครับ
โอเค
ไม่เต้พูดอะไรเปล่า
ไอ้ป้าเลี้ยงผมด้วยดิป้า
ไม่เลี้ยง
ไอ้ป้าเบิร์บเลย
กูไม่เลิกมึงแหละ
พูดอะไรกันน้อยเปล่า
ไม่ก็
สวัสดีครับผมแจ็คแบ็คโพ
อะไร
เหี้ยเอ้ย ช็อต feel จัด
โทษทีแม่งมันตอกตอกตอกพอดีเลยเมื่อกี้
ก็ส่วนใหญ่ เวลามีเรื่องอะไรผมก็ปรึกษาพี่น้อยนี่แหละ ก็ ไม่รู้อ่ะ มันก็เสียใจนั่นแหละ แต่ก็ ทำไงได้
อ่ะแล้วหายไปหนึ่ง แล้วหายไปอีกหนึ่ง ไม่นะ
ผมยังอยู่เสมอพี่
ก็
อยู่ในใจเสมอ
นั่นแหละพี่ก็ อยากให้ถึงพี่ออกไปแล้วแต่ว่า อยากให้เรายังเป็นเหมือนเดิม
ได้ครับผม
เดี๋ยวนะบอกเลิกกันปะเนี่ย
ไม่ใช่สิ
ไม่ใช่เหรอ
มันได้กันตอนไหนวะ
น้อยบอกว่า
มันแอบแทบเหรอ
เสียต้นคอมุ้ย
รอแล้วด้วยวันนี้รอแล้วด้วย
น้อยบอกว่ากูไปทำงาน ไม่ต้อง
ไม่มันก็ น้อยๆนะ
คิดถึงใช่ไหมล่ะ แต่ว่าเชื่อว่าเป็นทุกคนแหละแบบเพื่อนไปตั้ง4 คน
ใช่ แล้วแบบแต่ละคนก็ เราได้พี่เขาช่วยได้อะไรมาตลอดไงพี่
สวัสดีค่ะน้องเชล
แต่ละคนที่ไปนี่เลื่อนๆทั้งนั้น
เออก็ใช่ ถ้าผมจะเลื่อนกับใครอ่ะทีเนี้ย
ไอ้แบ็ค
มึงเลื่อนด้วยตัวเองด้วยอยู่แล้วมึงไม่ต้องอาศัยคนอื่นเลื่อนนะ
มีซีแบ็กไงซีแบ็ก
ซีแบ็ก
กิ๊กก๊อกซีโร่มีอะไรพูดกับน้อยหรือเปล่า
เดินครับ ตัวไม่อยู่ใจอยู่ครับ แค่นั้น
ผม
ใช่ แกยังอยู่ตรงนี้เสมอ ว่างเมื่อไหร่ก็โทรมา
เดี๋ยวส้นตีนมาฝาก
โอ้โห
ไม่หิวตีนเมื่อไหร่ก็แวะมา
โอเคฮะ
หิวเมื่อไหร่ก็แวะมา
โอเค ประมาณนี้ของน้อยประมาณนี้แล้วกัน พดว่าไงน้อง
ครับพี่
ว่าไง
ต่อเลยเหรอ หมายถึงผมพูดเหรอ
ใช่ใช่พูดต่อเลยพูดต่อเลย
ก็ ถ้า นั้นน้อยก็น่าจะพูดไปประมาณนึงแล้วก็ ถ้าผมพูดถึงก็ ตั้งแต่ วันแรกที่มาเจอ ทุกคน ที่แลนด์นะครับ ก็
ได้เลย มันซึ้งมันซึ้ง
ครับ
เราแบ็ค
พี่
แบ็คว่าไงน้อง
ไม่ได้พูดอะไรใช่ไหม
ยัง
อ๋อ
ไม่อยู่มานี่มาพอดี จะพักสล็อตแก๊งไงก็เลยพามาขี่รถรู้จักถ้ำไหมล่ะขับรถมาถ้ำดิ ใช่เดี๋ยวก็ทุกคนก็จะไปพัก ได้ เดนิเอลแบ็กมาแล้ว ว่าต่อเลยพูดต่อเลย
ดีใจครับที่วันแรกที่ ชวน <sighs> แป๊บนึงนะ ดีใจครับตั้งแต่วันแรกที่ชวน
ขอบคุณที่กดติดตามค่ะ
กันมา ชวนผมมาอยู่ในครอบครัวนี้ด้วยครับ แล้วก็ ขอบคุณการช่วยเหลือจากทุกๆคนด้วยครับ
โอเค ไม่เป็นไร ไม่ต้องพูดอะไรก็ได้เข้าใจแล้ว เดี๋ยวไม่ไหวเดี๋ยวไม่ไหว
พี่ใหญ่หนูอยู่ใน
โซโลว่าไงน้อง
เดี๋ยวหนูส่งจีให้
ไม่มีอะไรเลย
ใช่ใช่อยู่กันนี่เต็มเลย ใช่ครับ
ก็ตรงนี้ก็คือบ้านผมก็แค่นั้นเอง
อืม ซูโม่
ครับ
ยังไงฮะ
โอ๊ยตัวละครค้าง ไม่มีอะไรเลยก็แค่ออกไปพักทำงานข้างนอก ที่มันค่อนข้างจะรุนแรงเดี๋ยวก็กลับมาครับ
อืม
ใช่ก็ให้ทุกคนอะทำเหมือนเดิม ทุกอย่างเหมือนเดิม ฟังกันเหมือนเดิมวางแผนดีๆครับ หลายๆอย่างผมไม่อยู่ก็มีคนมาทำแทนผมก็ยิ่งดีใจ นั่นเองกลับมาก็ให้พร้อม
อืม จริงๆก็อยากจะบอกทั้งสี่คนนะว่า
เกินค่ะเออ
ไม่ใช่แค่โพสหรือน้อยๆหรือโซโลหรือซูโม่นะว่า
จริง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 
ถ้าเองมีเวลาจากข้างนอก ก็อยากจะบอกว่าไอ้เหี้ย กลับมาเว้ยที่นี่ยินดีต้อนรับเสมอ เพราะยังไง พวกมึงก็คือแบบ หัวใจหลักของตี๋หิ้วอ่ะทั้งสี่คนเลย ความบ้าความ บัฟความเถื่อนมันอยู่ที่พวกมึงหมดเลยอ่ะที่ผ่านมาใน story อ่ะ
เอา
วันที่พวกมึงกลับมา
อะไรอ่ะ
ตอนนั้น
คืออะไรอ่ะ
สล็อตอาจจะกระเถิบขึ้นไป
มึงติดคิวอีกแล้วเหรอ
เป็น25แล้วก็ได้ ก็อยากบอกพวกมึงว่าเต็มที่เว้ยกับงานข้างนอกอ่ะ เพราะพี่เต๋าเคยบอกกูว่าเงินข้างในมันเอาไปซื้อข้าวกินข้างนอกไม่ได้เว้ย ต้องยืมคำบอสเต่ามาใช้เลย มันก็คือเรื่องจริงที่ทุกคนรู้อยู่แล้ว ในนี้มันเป็นแค่โลกเสมือนเว้ย แต่ยังไงถ้า พวกมึงพร้อมวันไหน อยากกลับมาลุยต่อเมื่อไหร่ก็
รอไปนั่นแหละ
กลับมาได้เสมอ
สวัสดีค่ะไม่ได้
ที่นี่ก็ เป็นบ้านของพวกมึงทุกคนแหละ รอวันที่พวกมึงกลับมาแล้วกัน ส่วนพจน์น้อง น้องอาจจะ เคสไม่เหมือนคนอื่นก็อยากบอกน้องเหมือนกันว่าเต็มที่เว้ย ในสิ่งที่มึงกำลังจะไปอ่ะ ทุกคนที่อยู่ตรงเนี้ยทุกคนที่อยู่ในแก๊ง ยินดีกับมึงแน่นอน เพราะสิ่งที่มึงพูดกับคนในแก๊งมาตลอดนั่นคือสิ่งที่มึงอยากทำเว้ย ไม่มีใครห้ามมึงเลยน้องในวันที่มึงจะไปเติบโต มีแต่คนยินดีด้วยซ้ำ
บอกกี้
ไปให้สุดน้องทำให้ได้เว้ย แล้วกูก็เชื่อว่ามึงทำได้ด้วย รอวันที่มึงมีเพลงเป็นของตัวเองแล้วน้อง
เดี๋ยวบีจะไปปั๊มวิวเองมีสัญญา
ทุกคนรอฟังอยู่ ส่วนคนอื่นก็3คนก็สู้ๆเว้ยสำหรับงานข้างนอก ทำให้เต็มที่เว้ย
วิไลฟอร์แมเท่
พร้อมก็รีบกลับมา แค่นั้น
ที่ไหน
มีใครอยากพูดอะไรกับเพื่อนๆหรือเปล่า4คน ไม่ตี้อ่ะ
ของพี่น้อยใหม่ก็ นั่นแหละพี่น้อยเป็นคนที่ผม เหมือนกับเป็นที่ปรึกษาสำหรับผมแหละ ผม
อืม
ผมไว้ใจพี่น้อยมากๆส่วนตัว ก็ พี่ไปแล้วก็ นั่นแหละตามที่บอกเหมือนเดิมอยากให้ พี่ออกไปแล้วแต่ก็ยัง คุยกันแบบเดิมเป็นพี่เป็นน้องเหมือนเดิม ของพี่พศก็ <coughs> เออ พี่พศอะเข้ามา ในเมืองนี้น่าจะเป็นรอบเดียวกับผมมั้ง เดือนกรกฎาใช่ไหม
ใช่ใช่
อืม ตั้งแต่วันนั้นน่ะผมไปเคลียร์หัว ที่บาร์เก่าอะ ตั้งแต่ได้ยินเสียงพี่อะผมก็ ตอนนั้นผมนั่งจุ่มเป็นชั่วโมงเลยนะพี่แบบนั่งฟังพี่ร้องทุกเพลงเลย
อืมเออเหรอ
มันรู้สึกว่า เสียงพี่โอ๊ย ไม่ตายเหรอ
โทษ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 
รู้สึกว่า เสียงพี่ไม่ให้พลังนะเอาจริงๆผมเคยบอกพี่ไปด้วยว่า ผมชอบเสียงพี่มากๆแบบว่า มันน่าฟังไปหมดเลยอะพี่ ก็ ถึงตอนนี้พี่ก็ <coughs> ประสบความสำเร็จไป
เป็นแฟนไงไหมเหอะเอาจริง
ระดับหนึ่งแล้ว ฮะ
มึงไปเป็นแฟนไงไหมซะโคตร
อะไร
ฮะ
ไม่ก็
<laughs>
โอ้ย
มึงยอมมันสักครั้งหนึ่งไป
โอ้โห
เออ
ก็นั่นแหละก็อยากให้พี่ประสบความสำเร็จไปนู่นแล้วอ่ะก็ น้องก็ยังอยู่ตรงนี้ก็ ส่งกำลังใจให้พี่ตลอด นั่นแหละ แล้วของพี่โซโลอ่ะ ผมอะชอบเวลา บรรยากาศเวลาอยู่กับพี่โซโลนะเว้ยมันแบบ ไม่รู้ว่ามันสนุกไปหมดเลยอ่ะเวลาจะทำอะไร
อินเหรอ
ก็
ไม่รู้เลยค่ะไม่รู้ไม่รู้
ถ้าพี่พร้อมกลับมาเมื่อไหร่ก็
ไม่รู้ชื่อพี่หนูไม่รู้จัก
เรามาสนุกกันอีกน้องรออยู่ที่เดิม มาเลื้อนเหมือนเดิม โอเคมุ้ย
ได้น้อง ไปทำงานเฉยๆน้องเดี๋ยวไปตาย
นะพี่ซูโม่
ใช่
พี่ซูโม่นี้ มีอะไรก็ช่วยน้องตลอดเลยก็ อยากขอบคุณมาก
ค่ะพี่มาร์ค
ที่ ดูแลและเอ็นดู น้องคนนี้ ก็ คิดถึงพี่รีบๆกลับมาเหมือนกันสองคน รออยู่ที่เดิม โอเคมุ้ย
ติด OC หนักค่ะแล้วก็ไป
ตอบสิ
โพสต์
บังคับตอบเลย
ไปวัดเอนเตอร์เทนเมนต์
เอิบอยู่เอิบอยู่มึงเพิ่งใจเย็นเอิบอยู่
อืมแต่มัน
ไม่ได้อึบนะ
อยู่ฮึบอยู่
คือการอำลาแหละมันก็ต้องเศร้าเป็นธรรมดา
เหม่ออยู่อ๋อโอเค นั่นแหละผม ก็มีแต่ความรู้สึกดีๆนั่นแหละพี่เขามีแค่นี้แหละ
อืม คารินน่ะคาริน
อืม
พูดกับทุกคนหน่อยเร็ว
ดินเหรอ น้อย รักน้อยเหมือนเดิมอ่ะ
ครับ
อืม โซ
เฮ้ยเฮ้ย
ส่วน
เหมือนจะมี
ฮะ
ไอ้แบ็คไอ้แบ็ค
ส่วนซูโม่ ตีเช้าเรายังคงทำงานอยู่เหมือนเดิม ก็ว่างเข้ามาตกปลาด้วยกัน ส่วนโซโล
อือฮะ
ก็อยากให้กลับมาเลื้อนอีกแหละกูคงเหงาปากไม่รู้จะด่าใครนอกจากไอ้แบ็ค
ไอ้ไม้เนี่ยตัวแทน
เออได้อยู่
แทนได้นะ
ส่วน ใครอ่ะอีกคนนึง
พดไง นั่งอยู่ข้างๆเลยถามใคร
มา โพสจะไม่โพสจะเก็บไว้เป็นคนสุดท้ายไง
ซูโม่ โซโล
ซูโม่แล้วโซโลแล้ว มันมีคนไม่มาด้วยนี่นายน้อยแล้ว
นายน้อย จะมีดินปืน
เออดินไม่อยู่จะบอกพดงั้นบอกพดละกัน มีอยากฟังเพลงที่มี จำพดได้ มีจำพดได้กับเพลงนั้นนะ
ใช่
หน้าหน้าทอง
พี่ร้องไห้ปะเนี่ย
ได้ครับได้ครับ
พี่แบกร้องไห้พี่
จะร้องไห้แล้วอะ
หลงเลย
<laughs> โอ้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
โอเคคารินกิ๊กก๊อกอ่ะกิ๊กก๊อกกิ๊กก๊อก
ก็ถ้าคนอื่นๆอ่ะก็คือ ก็ยังกลับมาเจอกันอยู่แต่ว่า กิ๊กอะอยากพูดถึงโพสแต่ว่ากิ๊กว่ากิ๊ก
ไม่ไหวเหมือนกัน
โพสพูดไม่ไหวอ่ะ
อืมคือคนอื่นๆอะยังเข้ามาเจอไงแต่ว่าโพสอะเราส่งน้องเราส่งโลกไปต่างประเทศไงมัน ไม่เหมือนกัน คือไม่ได้บอกว่ารักคนอื่นกับเขาเรียกอะไรนะรักความรักไม่เท่ากันนะเว้ยแต่ว่า โพส โพสจะติดต้องติดที่นู่นเยอะอะ เหมือนเห็นลูกประสบความสำเร็จแล้วส่งลูกไปเรียนต่างประเทศอะตอนเนี้ย นึกออกปะแล้วมันรู้ว่ามันจะไกลจากอกมากอะไรเงี้ย
ของโพสอ่ะถ้าพูดนะเป็นเรื่องข้างนอกคือประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกอะที่โพสพูดในรายการหมีไลท์อะที่พี่อาร์ตกับพี่โอตถามว่าเออโพส โพสอยากเล่นแก๊งไหมแก๊งที่อยากอยู่แก๊งไหนแล้วแบบ โพสพูดตี๋หิ้วขึ้นมาตอนนั้นคือแบบโพสแค่มาอยู่แบบผิวเผินอยู่เลยอะแต่โพสแบบ บอกว่าอยากอยู่ที่นี่อะ มันประทับใจตั้งแต่ตอนนั้นอะแล้วแบบ ตอนนี้ก็ได้เห็นโพสต์แบบ
เฮ้ยลิปสติกอะ
พัฒนาฝีมือพัฒนาตัวเองขึ้นมาจนแบบ ได้เป็นไม้แนวหน้าของแก๊งเลยอะ
ใช่ไม้สองแนวหน้าของแก๊งเลยนะ
ก็แบบ ภูมิใจมากๆ
อืมแต่ไม่ต้องห่วงนะถ้ามี story ก็ พดก็คือคนที่พร้อมที่จะเข้ามาช่วยตลอด ในตรงนี้เนาะ
มันเหมือนส่งลูกไปเรียนต่างประเทศจริงๆนะ
ก็ต้องบอกด้วย
รู้มันไกลอกอ่ะ
โทษทีนะสองสาวผมชิงร้องไปก่อนแล้วว่ะ
อ้าวไอ้นี่
จริงๆกับ สามคนก็อย่างที่บอกสามคนนี่มัน ทำงานแล้วมีโอกาสกลับมานะแต่ของพจน์นี่ มันเป็นอีกเคสหนึ่งเลย แต่ทุกคนดีใจนะเว้ยน้องไอ้เหี้ย ดีใจที่แบบ เองได้เดินทางในเส้นทางของเองจริงๆประมาณนั้น
ใช่
ซีโร่น้อง
ครับพี่ ก็นะพี่
ไอ้ shouting เลยก็ได้น้องไม่มีใครได้ยินหรอก
ก็สามคนนะพี่ก็ที่ไปทำงานก็แหละรอ กลับมาเล่นด้วยกันนะ แล้วของพจน์ก็ดีใจด้วยอ่ะที่แบบ ก็ได้ก้าวไปอ่ะที่เคยคุยกันใช่ปะล่ะ
อืมจริง
ก็สู้ๆอ่ะเต็มที่ มีโอกาสก็เจอกัน รักทุกคนเหมือนเดิมครับ
ไอ้แบ็ค
เหม่อหรือเปล่า
ไอ้แบ็ค เป็นไงกูว่าแล้วกูเก็บมันไว้
คอนเทนต์อีกแล้วคนนี้
พีนนะพีนไอ้พีนมีอะไรจะพูดไหมเพิ่งเข้ามาอยู่ด้วยกัน
พีนหรือเปล่า
อืมมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
พีน
เหม่อไหม
อยู่ครับอยู่ พูดไม่เก่งเหรอพี่
อะไรนะ
อ่าอ่าอ่า
เสียงเบามากเลย shouting ได้ปะ
อ่าได้ยินผมไหมพี่
ได้ยินครับ
ได้ยินนะครับ
อ่าพวกพี่ไม่ต้องห่วงทางนี้เลยพี่เดี๋ยวผมดูแลต่อให้ครับ
นี่
เนี่ยมาตึงเลย
ครับ
พร้อม support เลย